สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์ครับ ก็มีรถไถเข้าใหม่นะครับผม เป็นรถไถรุ่นนิยมนะครับสำหรับคนเงินน้อยก็คือรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด dt นะครับ ตัวนี้ทะเบียนรถนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆนะครับ เริ่มจากหน้าด้านหน้า อันนี้ก็สีเดิมของกระทะล้อนะครับ ยางหน้าก็ตีซะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ ตัวล้อหน้าก็เดิมๆนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ซีลกระบอกยกครับ ไม่รั่วนะครับ ล้อหน้าซ้ายครับ สีล้อนี่คือสีเดิมนะครับ ก็หน้าซ้ายครับ ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม สภาพเครื่องก็จะแห้งๆอยู่นะครับ อันนี้ เอ่อ ท่อน ท่อนคลัตช์นะครับ เคย เคยแกะแล้วนะฮะ แต่ไม่ใช่ทางร้านทำครับ แต่อาจจะเปลี่ยนคลัตช์หรือว่าอะไรครับ ฝาเกียร์ก็มีรอยกาวนะครับ แสดงว่าน่าจะเปิดเช็คมาครับ นี่ล้อหลัง ล้อหลังยางก็ให้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางโอตานิ สีเดิมนะ สีล้อ ท้ายก็แห้งๆเดิมๆนะครับผม แห้งๆเดิมๆนะ สีเดิมของเขาครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผาน สองของห้า Heavy Plus นะครับ แต่ถ้าเกิด เอ่อ ไม่อยากจะได้ผานตัวนี้ อ่า มันอาจจะหนักรถเกินไปก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวผานให้ครับ ล้อหน้าขวา เออ ล้อหลังขวาก็ ยางก็จะมีรอยหน่อยนะครับ แต่ดอกให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีกระทะเดิมครับ มาดูตรงวาล์วฝาไฮดรอลิกครับ ใต้เบาะก็แห้งๆนะ โอเค อันนี้ แต่งกองมาสองกองครับ มีกองดักน้ำอันนึง แล้วก็กองโซล่าอันนึงครับ รถคันนี้แอดได้มาครับ ก็ เช็คอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือหัวฉีดครับ แอดเปลี่ยนปลายหัวฉีดครับ เป็นหัวฉีดปลายเบอร์เล็กลงนะครับ ก็ อาจจะ อาจจะประหยัดน้ำมันดีกว่าเดิมครับ มาดูมาฟังเสียงกันครับผม รถคันนี้ทำงานมาแล้ว สี่พัน ชั่วโมงครับ สายไม่ขาดนะครับตอนนี้ ติดเลย อีกทีนะครับ เครื่องดีมาก เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะ มาดูเครื่องยนต์นะครับ เริ่มจากฝาหม้อน้ำก่อนเลยครับ น้ำวนนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูช่อง ไอ ดี นะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับผม เสียงเครื่องเดินเรียบนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีด ทั้งหมดสามตัวนะครับผม เนื่องจาก การฉีดน้ำมันมันไม่เป็นฝอยครับ เดี๋ยวแอดมีคลิปให้ดูครับ การ test หัวฉีดหรือว่า test ดูลูกสูบไหนที่หัวฉีดแบบฉีดน้ำมันไม่เป็นฝอยครับ แอดมีคลิปตัวอย่างนะครับ การ test การจุดระเบิดนะครับ ก็ เครื่องยนต์เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์เก่านอกนะครับ ดูหัวฉีดที่สองครับ ฉีดน้ำมันไม่เป็นฝอยนะครับ ทำให้เกิดควันขาวนะครับ อันนี้คือตัวอย่างครับ แอดก็เปลี่ยนไปหัวฉีดให้ มาดูเพลาหน้าทำงานครับ หน้าทำงาน โอเค ลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับล้อนี้ ล้อนี้ก็แน่นครับลูกปืน ล้อหน้าแน่นโอเคครับ ที่ต้องเก็บงานก็น่าจะเป็น พานสลักพานใบมีดครับเดี๋ยว ทางร้านทำให้ครับ เดี๋ยว จะลองขยับให้ดูนะครับ เนี่ยครับ พานใบมีดจะหลวมหน่อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนสลักกันครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรครับผม รถ เครื่องดี ดูยกหางนะครับ เนื่องจากหางตัวนี้มันเฮฟวี่พัดนะครับมันจะหนักกว่าปกตินะครับหนักมากเลย แต่ทางอีสานจะชอบครับหางรุ่นนี้ กล่องเครื่องมือเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นกล่องพลาสติก จากศูนย์คูโบต้านะครับของแท้ ไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่ครับแต่ยังไม่ได้ต่อสายไฟนะ ก็ ราคาคันนี้ครับตั้งไว้อยู่ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกับอีกแปดพันนะครับก็คือที่แอดจะต้องทำก็คือมี สลักพานหน้านะครับผมก็เดี๋ยวแอดทำให้ครับผม ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวก็ต้อง ลองทำเอาเอารถไปทำงาน สักสามชั่วโมงครับจะได้รู้ว่ามันจะมีตรงไหนที่ต้องเก็บเพิ่มไหมครับ ก็สำหรับคนที่สนใจครับก็ข้อความหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับสำหรับวันนี้มาสั้นๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ